เลยดู Mabuhay สวัสดีครับสุดยอสวัสดี สวัสดีค่ะ Mabuhay หนูเขียนฟิลิปปินส์ถูกใช่ไหม เขียนถูกไหมค่ะ คิดถึงคิดถึงมากฮัลโหลสวัสดีค่ะ ดีจ้าดีครับ ฮัลโหล มิสมอกอ ทางโน้นเป็นไงบ้าง ทางโน้นดี ทางนี้ดี 안녕하세요 안녕 안녕 こんばんはค่ะ Selamat malam ค่ะ Mabuhay ค่ะ Hello ทุกคนคือ เอาจริงหนูอะมาไลฟ์ได้ตั้งนานแล้ว แต่พี่ manager งานยุ่งมาก เขาลืมบอกหนูว่าบอกแฟนคลับได้แล้วว่าอยู่ฟิลิปปินส์ หนูแบบ ทำไมพี่ไม่บอกหนู <laughs> แล้วเขาก็บอกว่า พี่เห็นหนูลง story พี่คิดว่าหนูบอกแฟนคลับไปแล้วหนูแบบไม่ได้บอกสักหน่อย แต่ว่าหนูบอกว่าโอเคไม่เป็นไรหรอก Hello Fame Hello เงี้ยว Miss you ค่ะ ฮ่าฮ่า ดี แล้วนั่นน่ะดีเลย Where's Fanny? Fanny in her room. I think she get rest because today we have a hard time for practice. วันนี้หนูซ้อมไป4 ชั่วโมงค่ะ จะเป็นบ้าแล้ว คือเป็นบ้าไปแล้วแบบ <laughs> อย่างนี้เลยอ่ะ Hello to Hello Mabuhay At Manila right now. Yes. Yes. Hope not hope this is fame bro. คือทุกคนเพลง IDJ I don't give a ตื้อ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 เพลงใหม่ของหนูนะคะ ชื่อ I don't give a ให้ทุกคนไปเติมคำในช่องว่างเองว่า มันจะเป็นคำว่าอะไร ทุกคนรู้ปะโคตรเหนื่อยเต้นไป4 ชั่วโมงรู้ปะอย่างนี้เลยอะ ใช่ <sighs> Practicing IDJ yes so hard so not hard but energy คือหนูว่าทุกคนน่าจะชอบอะ เพลงเนี้ย เพราะว่ามันแบบมันเป็น vibe แบบ ไม่เอาอะไรเลยเว้ยอะไรเงี้ย <laughs> I don't give a something อะไรเงี้ย Fighting for comeback นะคะ Thank you ค่ะ โปรดฟังเพลงใหม่นะคะ วันที่ 15 สิงหานี้ Oh my god ทุกคนรู้ไหมวันนี้หนูได้ทำอะไรใหม่ๆเองด้วยตัวเองด้วย โอ้ย หนูกด delivery เองครั้งแรก และผูกบัตรเองครั้งแรก คือผูกบัตรเคยทำแล้วแหละ แต่แบบชอบมีปัญหา เป็นไรไม่รู้ แล้วหนูก็เลยแบบท้อใจไปสักพักหนึ่งใช่ไหม สุดท้ายก็ทำได้ แล้วก็ได้สั่งอาหารมา ให้ทายหนูกินอะไร ติ๊กตักติ๊กตัก ใช่ หนูกินสลัด ฟินแลนด์มีแบบร้านสลัดหยุด ถ้ามันพูดชื่อเต็มก็พูดไม่ได้ใช่ไหม น้องชื่อร้านว่าร้านสลัดหยุด มันมีที่ไทยเหมือนกันดีใจที่มีที่นี่ ราคาพอๆกับกันกับไทยเลยนะ หนูก็เลยโอเค I hope BNK will perform in Philippines, but QUADLips will perform in Philippines soon. โป๊ะดีค่ะ มาแล้วได้แล้ว เย้ ทุกคนหนูอ้วนขึ้นไหม คือหนูกลัวมาก คืออยู่ที่นี่หนูแบบ หนูจะเครียดไป <laughs> หนูจะเครียดไปหน่อย <laughs> แล้วทุกคนรู้ป่ะ หนูอะตื่นเช้า หนูตื่น8โมง เพราะว่าฟิตเนสมันเปิด7โมงใช่ไหม หนูตื่นเพื่อมาเดินมาวิ่ง คือให้มันแบบร่างกายได้เผาผลาญนะ ตามรูทีนของหนูที่อยู่ไทยใช่ป่ะ แล้วทุกคนรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น 8โมงมันมีคนมาเดิน แล้วหนูแบบ หนูเซ็งมากอะ ก็แบบอุตส่าห์ตื่นเช้าเพื่อหนีคนเดินเจอคน แล้วมันไม่มีให้หนูวิ่งเลย <laughs> ใช่ ใช่ แต่ไม่เป็นไร หนูโอเค ตอนนี้โอเคแหละ เพราะว่าพอพี่คนนั้นเขาวิ่งเสร็จใช่ไหม แล้วเขาก็ไปเลยอะไรเงี้ย อ้วนกี่โมง ในรูปมันดูแก้มใหญ่อะ เอาน่ะ หนูว่ายอมรับเลยว่าช่วงนี้ตาเพี้ยน ตาเพี้ยนมาก หนูต้องให้เพื่อนช่วยดูว่านี่หนูแบบคิดไปเองหรือเปล่าหรือยังไง ขอโทษนะคะ ตอนนี้หนูเป็นโรคทางจิต <laughs> อันหนึ่ง ที่ไม่ใช่อะโนเร็กเซีย ประมาณนั้น หนูได้ทำการดูมาละ เด็กมีแก้มปกติ ปกติก็ดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูแบบมีความเป็นผู้หญิงเหมือนปกติ หนูก็ดีใจแล้วตอนเนี้ย <laughs> Can the same birthday t-shirt be in Indonesia? I don't know about that. Maybe you can pre-order in Thai. <laughs> Like, ask someone, some Indo fans in Thai. เรียนจิตวิทยาเป็นหมอจิตเวชได้เปล่า เรียนจิตวิทยาเป็นหมอจิตเวชได้เปล่า ถ้าไม่ผิดพลาดข้อมูลนี้เหมือนจะต้องเรียนจิตวิทยา มันเรียน4 ปีจบไม่ได้ มันต้องต่ออีกประมาณ2 ปี มันถึงจะแบบไประดับขั้นแบบ อีกขั้นหนึ่งที่สามารถแบบว่าแจกยาได้อะไรเงี้ย เพราะเหมือนเรียนหมอเลย เออ เพราะมันจะต้องเรียนให้ลึกมากกว่านั้นไง ขอยืดแก้มโชว์พี่แบมหน่อยพี่อยู่กับพี่แบมเหรอ อืม ต่อเฉพาะทางไหมนะ ไม่ต่อ <laughs> ตรงปะ ไม่ต่อ อืม หนูเรียนเอาประสบการณ์ดีกว่า มีความสุขอะ ต้องเรียนสายจิตแพทย์หรือเปล่าลูก มันไม่ใช่นี้ต่อ6 ปีเหรออ๋อจริงนะ มันมีแบบสายใน เขาเรียกว่าอะไรวะ ในวงการเนี่ยเลือกให้เยอะมาก เพราะว่าปี3มันต้องเลือกใช่ไหมว่าจะเลือกไปเรียนสายไหนอะจิตพัฒนาเด็ก จิตคลินิก จิตคลินิกก็คือไอ้คนที่แบบปรึกษาอะไรเงี้ย จิตอุตสาหกรรมเรียกถูกไหม something อะซึ่งเรายังเถียงกับเพื่อนอยู่เลยว่าจิตคลินิกไม่ใช่จิตสุขภาพ ซึ่งมันคือจิตสุขภาพไง ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนแรกหนูบอกว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่หรออะไรเงี้ย เพื่อนบอกว่าใช่เฟรมหนู นี่หนูได้เข้าเรียนไหมเนี่ยหนูแบบ <laughs> จิตปรุงแต่งละ ก็นิดนึง สบายสบายอย่าไปเครียดมาก ทุกคนรู้ไหมว่าแบบที่ฟิลิปปินส์น่าติดตามมากๆแบบว่าไม่รู้สิ โอ๊ยโอ๊ยฆ่าตัวเองละ จิตอุดใช่ It feels like that a little bit hot. Have been raining there a lot. Yes.
อร่อยบังงัด ทุกคนรู้ปะ ที่ฟิลิปปินส์อะฝนตกแรงมากฝนตกแรงเหมือนกับพายุเข้าอะแล้วหนูหันไปหาโคแล้วโคก็พูดว่า normal <laughs> หนูแบบเฮ้ย normal อะไรวะอันนี้แบบพายุเข้าได้เลยนะเนี่ยอะไรเงี้ยนางชีบอกชื่อ normal มากอะไรเงี้ยหนูแบบ กี่โมง ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วตอนนี้เวลา5 ทุ่มค่ะไทย4 ทุ่มเนาะ ใช่ ผมเคยไปเรียนจะไม่ใช่ แม่นเรื่องนี้ ครับมีแฟน <laughs> ที่นั่นร้อนกว่าไทยไหมพอๆกันนะคะไม่ได้ร้อนมาก คือสำหรับหนูชินกับไทยแล้วมั้งไม่รู้ดิ ทุกคนรู้ไหมคะว่า skill เด็กอโศกคืออะไร ทุกคนอึ้งทุกคนอยู่ที่อยู่รอบตัวหนูอึ้ง หนูพกร่มมาทุกที่ แล้ววันนี้ฝนตกหนักแล้วยังไงยังไง ทุกคนพูดว่าเฮ้ยฝนตกไอ้หนูนี่โชว์ร่มขึ้นมาเลย ทุกคนต้องภูมิใจ หนูพกไปเกาหลีด้วยนะแล้วหนูก็พกไปญี่ปุ่น หนูเป็นมนุษย์กลัวแสงแดดอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าบางทีจะดูโดนแคร์มากก็ตามแต่ว่าก็ยังกลัวอยู่ดี รถคือทนรถติดได้ทุกคนรู้ไหมแบบ รถติดเกิน เมื่อวานเป็นอะไรไม่รู้อะคือแบบรถติดมากๆติดแบบ นั่ง มันไม่กี่เมตรอะมันแบบมันนิดเดียวอะแต่นั่งไป2 ชั่วโมงเต็มๆอะหนูหลับคอพับเลยอะ <laughs> เวลาไวกว่าชั่วโมงเดียวแต่คิดถึงมากกว่าเดิมว้าว พออโศกรถติดชอหอมจริงค่ะ ใช่ เด็กอโศกเหรอถึงพกร่มคือเรื่องเป็นงี้ เพื่อนหนูอะบอกว่าไปแวะไปมสวมาชีบอกว่า จุฬาก็ร้อนเหมือนกันแล้วหนูก็บอกว่าจุฬาร้อนแล้วสู้อโศกได้เปล่าแต่มันก็ไทยแลนด์เหมือนกันอะหนูก็แบบมันก็สู้กันได้แหละ แต่เพื่อนบอกว่าเออเข้าใจละ <laughs> ทำไมเพื่อนถึงพกร่มมันไม่มีแบบมุ้งอะ <laughs> มันไม่มีที่กั้นเลยมันมีแบบ <laughs> มันมีแต่แดดอะลงมาเพียวๆเลยหนูก็บอกว่า เด็กมสวชอบรับแดด <laughs> อะไรใหม่ๆ ทุกคนห้องนอนหนูดีมากหนูนอน2 เตียงคนเดียว นอนยังไงก่อน <laughs> อืมงำงำจะพูดอะไรกันดี อืม นั่นแหละหนูมาอัปเดตฟิลิปปินส์เท่านี้ ไม่มีอะไรแหละ เอ้ย อยากรู้ไหมหนูเอาอะไรมา นี่เป็นแบบ Signature Layer Custom ของบ้านกิตติเท่านั้นเลยนะ ขนลักกี้ นี่คือขนลักกี้ พี่สาวให้มาค่ะ เขาบอกว่ากลัว กลัวเหงา เออ กลัวคิดถึงลักกี้ แล้วบอกว่าเปิดแล้วก็ดมกลิ่นลักกี้ได้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นไง เราจะมาดูกัน <laughs> ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยอะ มันเหมือนอะไรแปลกๆป่ะ มันเหมือนแบบ something look like powder ป่ะ ไม่น่าเนาะ ทุกคนพกอะไรแบบนี้มาป่ะ หนูอยากรู้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแหละ แล้วก็ยาแก้แพ้อะไรเงี้ย Cute cute <laughs> What inside? Lucky hair. My dog hair. Cause my sister worry I'm gonna be like too lonely, something like that maybe. <laughs> So she give that. Lucky fur, yes. Lucky hair, lucky fur. Fur เหรอ อืม How are you there คุณเฟรม โอ้ You know my English skill so level up นะ <laughs> โอ้หนูฟังภาษาอังกฤษเยอะมาก หนูฟังจนหนูปวดหัว ปวดหัวแบบ <laughs> แบบตาโตอ่ะ แล้วมันมีหนูอะพกเงินสดมาใช่ไหม แล้วเขาก็เหมือนแบบบอกให้หนูเออนี่เล่าให้ฟังไปร้านสะดวกซื้อ คือแบบ เขาบอกว่า ราคาประมาณเท่านี้แบบเหมือน209 เพโซส แล้วหนูอ่ะก็ให้ไปประมาณ300เพราะว่าหนูไม่มีเงินเหรียญเลย พอเพิ่งแลกเงินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วเขาก็พูดกับหนูเป็นแบบฟิลิปปินส์แล้วหนูก็แบบ อีกรอบซิแบบว่าแบบ pardon อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วเขาก็แบบว่า แบบมีเหรียญ9เหรียญไหม หนูบอกหนูไม่มี แล้วเขาก็หันไปคุยกับเจ้านายเขาหันไปแบบนึง แล้วเขาก็หันกลับมาหาหนูบอกว่า you มีเหรียญ9เหรียญไหม แบบพูดให้ช้าแล้วก็ชัดขึ้น หนูพูดว่า I don't have it, I'm so sorry, I don't have it.
คือหนูพูดภาษาอังกฤษไม่ชัดแล้วแบบหนูพูดไปหลายรอบมากแต่ไม่เป็นไรเข้าใจกันนะ เขาคิดว่าหนูเป็นคนฟิลิปปินส์มั้งไม่รู้ดิ เราหน้าเหมือนคนฟิลิปปินส์ ใช้บัตรได้ไหมใช้ได้แต่ตอนนั้นมัน จ่ายเงินสดดีกว่าอะไรเงี้ย เขาหน้าตอบภาษาไทยซะไม่มี ถ้าตอบเป็นภาษาไทยก็จะนั่นดิ บางทีเขาก็มีคำที่แบบคล้ายๆกันเขาจะผิดได้ พูดชัดแล้วแค่คนละสำเนียง <laughs> Your face very very Japanese. โอ้โห 진짜 어떡해? Stay healthy beauty. Thank you กะ You too นะ แต่หนูเรียนคำใหม่จากฟิลิปปินส์มาด้วยนะ แต่หนูลืมไปละคำว่าแบบ take care จำไม่ได้ให้ยอง เฮ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญครับหมามี Happy วัน Happy วันแม่ครับหมามี หนูเห็นบูบี้พิมพ์ในทวิตว่าแบบรู้ไหมว่าแบบว่าเขาพยายามมากเลยนะที่จะสื่อสารใช่ป่ะหนูจำถ้าหนูจำไม่ผิดนะแบบเขาพยายามที่จะสื่อสารเล่ามาว่าวันหนึ่งเขาทำอะไรบ้าง แล้วหนูก็เห็นคนรี <coughs> คนรีไปเกือบร้อยหนูงงว่าหนูเขียนภาษาไทยไม่รู้เรื่องเหรอ หรอพี่จริงเหรอ It's Korean. <laughs> They want begin Philippines people. Oh, one day, what do you want? I hope so. ไหว้แม่ไปเนี่ยไหว้แล้วค่ะ ภาษามือตอนนี้ยังใช้อยู่ไหมใช้อยู่นะ อยู่ฟิลิปปินส์ได้ใช้มากกว่าเดิมอีก พูดจริง เย้ thank you ค่ะสำหรับของขวัญ เมียว หนูไม่เคยเหงื่อออกตอนซ้อมเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย แบบว่า นอกจากคอนรุ่น3ตอนนั้น เออ หนูแบบมีแผนจะซื้อรองเท้าใหม่ด้วย คือตอนนี้หนูใช้ Dunk Low อยู่แล้วหนูรู้สึกว่า <laughs> สักวันหนึ่งเราจะเป็นตราปลาอีกแล้ว ยังไม่เคยเป็นแต่ว่าใกล้แล้วอีกนิดนึง พรุ่งนี้หนูจะไปซื้อรองเท้าใหม่ค่ะ หนูไม่ไหวละ คือพอมาที่เนี่ยไม่ได้เอารองเท้ามาเยอะเพราะว่าแบบ มันหนัก เอามาแค่2คู่ก่อน แล้วเดี๋ยวแม่หนูตามมาไง หนูมีอะไรเล่าหมดเลยเนี่ย <laughs> มันใช้ ASL เหรอที่ฟิลิปปินส์ใช่แล้วใช้ ASL ASL American แบบนั้นก็จะแบบ A B ปะเนี่ย B C D E F G อะไรเงี้ย ทำถูกไหม แบบสมมตินะว่าแบบจะสั่งแบบว่าคุกกี้ใช่ไหมจะพูดว่า COOKIE 1อะไรเงี้ย เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่รู้ว่าเหมือนกันไหมแต่ว่าลองดู chicken ก็ต้องแบบสะกดเป็นแบบ CHI อะไรเงี้ยแล้วก็ไปยาวๆๆอ่ะเออ ช่วงนี้หนูก็เลยแบบพยายามใช้แบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะใช้แบบภาษามือตอนที่แบบสะกดคำภาษาอังกฤษตอนนั้นเห็นคำว่า vic ใช่ไหมหนูก็แบบ VIC ใช่ไหมอะไรเงี้ยลองฝึกดู เผื่อได้ใช้เพราะว่าอยู่ที่นี่ได้ใช้แน่นอน ให้เฟมเป็นเด็กดีให้เฟมมีปาจริงจังนะ เฟมมีปาจริงจังคืออะไรเนี่ย Thank you ของขวัญ So how many language you can speak right now? I actually I cannot speak like fluently, but just say like some word. May that mean can or not? I don't know. Okay, I can speak English, Thai, of course. I can speak not Thai. <laughs> Can or not? I'm not sure. Bahasa Indonesia, Tagalog, Japanese, Chinese, and what next? Lao. No, cannot. สบายดีบ่แซ่บหลาย Your Bahasa Indo is good now. Ah, thank you. Yeah, Bahasa belum ยังค่ะ คำเมืองมีคนสอนนะดิมันแน่นอนครับ You can speak Japanese 本当にはあ、よかった。タコさんよかった。めっちゃよかった。今日はめっちゃ難しい dancing class. อืม ได้ไหม ได้อยู่ <laughs> เมื่อไหร่จะกลับมาคะคิดถึงแล้วโอ้เฮ้ยจริงๆเหมือนจะมีวันกลับด้วยนะ เดือนนี้เลย <laughs> แล้วหนูก็แบบบอกแม่ว่าแม่มีวันกลับ4 วันอะไรอย่างนี้ แต่ยังไม่รู้ว่าใช่ไหม ประมาณนั้น โหหนูรีบโทรบอกแม่เลย น้องแชมฝากมาบอกว่ายังจำที่นัดกันได้เหรอ วันที่15น้องชวนด้วยนะเฮ้ยพูดได้ไหมเนี่ย พูดได้ปะ <laughs> รักนะ Do your best thank you ทุกคนมีคำถามไหมมีคำถามไหมไม่งั้นจะหนีไปแล้วนะ <laughs> มีคำถามไหมไม่งั้นจะหนีไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรให้ดูคือหนูไม่ได้เล่นกล้ามแขนนานมากมันยังอยู่หนูแบบว่าแบบว่า แบบ <laughs> ทำไม มันลดยากมากแบบ คือมันก็ดูเหมือนจะไม่มีแต่มันก็ยังแบบใหญ่อยู่ กล้องมันเนียนๆหนูไม่อยากเล่นมันแล้วเพราะมันดู อยากให้มันดูแบบ เล็กๆอะไรเงี้ยแต่มันแบบ มันขึ้นมานิดนึงอะในกล้องมองไม่เห็นแต่ตอนนั้นแบบ อยู่กับพี่ฮีนาแล้วแบบ เรากล้ามคนละทรงกัน หนูออกกำลังกายไงโหตอนนี้หนูเล่นแค่ขาค่ะ กับ เขาเรียกว่าอะไรวะวิ่งเดิน หนูไม่เอาเวทแล้วอะไรอะไร ไม่ค่อยได้ทำแล้วแม่ก็ น้อยอะน้อยมากอะไม่ทำเลยอะ Like a boy, yeah, of course. <laughs> เงา โอเคงั้นถ้าทุกคนไม่มีคำถามแล้วหรือว่าอะไรยังไง ว่าขอตัวลาไปก่อนนะคะ <laughs> 5 ทุ่มแล้ว เทียบกลับมาก่อนนี้เสือนะจะได้เจอน้องแชมป์โอ้ได้เลยค่ะ เล่นกล้ามท้องไหมโหเล่นแต่กล้ามท้องเนี่ยตัวยากเลย <laughs> คือกล้ามท้องมันไม่ใช่แค่ออกกำลังกายมันต้องแบบ ในเรื่องการกินด้วยในเรื่องการบ่มโซเดียมด้วยอะไรเงี้ย บายบายไว้เจอกันทุกคนฝันดีผีไม่หลอกนะ ไม่มีคำถามแต่คิดถึง วันนี้แต่งหน้าไงก็เลยกลับมาโผล่มา <laughs> จริงๆแต่งหน้าทุกวันเลย Take care ครับ นี่ ลูกชาย บ๊ายบาย โอ้ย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  กดไปเล่าเรื่องนี้ให้ฟังดีกว่า ตลกอะ <sighs> ครอบครัวหนูอ่ะเพิ่งเคยเจอพี่ manager QUADLips ครั้งแรก <laughs> แล้วมันตลกตรงไหนรู้ไหมมันตลกตรงที่พอเจอแบบปกติพ่อแม่หนูไม่คุยกับใครเลยคือแบบว่าก็พ่อคุยแต่ถ้าเป็นแม่ไม่ค่อยคุยเพราะแม่หนูแบบ เข้าสังคมไม่ค่อยเก่งใช่ไหมแล้วอันนี้ตลกมากตรงที่พอเจอกันที่สนามบินใช่ไหมหนูบอกว่าเฮ้ยมันจะตกเครื่องแล้วเพราะว่าฟิลิปปินส์รอบเนี้ย flight เต็มแบบว่าคนแน่นแล้วหนูอะได้เป็นคนสุดท้ายของแถวได้ไงไม่รู้คือมันแบบ เกิดเหตุอะไรไม่รู้แต่มันได้เป็นคนสุดท้ายแล้วมันก็เช็คอินผ่านเครื่องไม่ได้ด้วย มันเลยต้องต่อแถว ก็เลยแล้วพอได้เจอกับพี่ manager ใช่ไหม ทุกคนรู้ไหมสิ่งที่พ่อแม่หนูทำก็คือแบบ เป็น feel แบบดูแลโรคผมให้ดีด้วยนะครับอะไรเงี้ย แล้วแบบคุยเยอะมากคุยนานมากหนูแบบ หยุดคุยหยุดคุยได้แล้วหยุดคุยได้แล้วไม่เอาหยุดเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยหยุดถามเขาเดี๋ยวนี้ว่าจะไปทำอะไรบ้างนอนที่ไหนปลอดภัยไหมนู่นนี่นั่น แล้วพี่ manager หนูแบบฮ่าฮ่าโอเคครับอะไรเงี้ย <laughs> หนูแบบ พี่หนูขอโทษ แล้วพี่ชายหนูไปลุคนี้เลย ล้วงกระเป๋าใช่ปะ มันทรงมันแบบ ห้าวๆไปแล้วอะมันก็แบบ ใช่ครับผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าแบบ ที่ฟิลิปปินส์ก็ผมก็กลัวอยู่อะไรอย่างงี้ เก๊กไหมอ่ะ รู้ว่าเก๊ก ไอ้มาร์ค <laughs> save พี่ทำอะ <laughs> จริงแล้วแบบหยุดพูดไปได้แล้วเดิน <laughs> โอ้ โคตรหนูก็เกรงใจพี่ทำมากหนูก็หนีไปเลยอะไรเงี้ยหนูบอกว่าพี่เราไปกันเถอะเราขึ้นบันไดเลื่อนไปกันเถอะอะไรเงี้ย ตลกมากแค่นั้นแหละ คือถ้าพี่เขาดูไม่ออกว่ากำลังเก๊กอยู่หนูดูออกหนูแบบว่าหยุดไปแบบว่าหนูก็พูดว่า ตอนนั้นหนูพูดว่าแบบ หนูจับพ่อแม่แบบไปอยู่ไกลๆใช่ไหมหนูก็พูดว่า ฟังนะออกไปรอด้านนอกแถว ตอนนี้เลย เดี๋ยวนี้ แล้วหนูก็จับมาว่า อย่าอยู่ตรงนี้ไปรอด้านนอกอะไรนี่แบบ <laughs> อันนี้แบบ ชี manager ไม่ได้ยินเพราะว่านี่แอบคุยหนูบอกว่าหยุดพูดได้แล้วเดินได้แล้วอะไรอย่างงี้ ใช่ค่ะความวุ่นวายมากๆ ประมาณนั้น ไม่มีอะไรแล้วจบแล้ว นึกภาพเราพี่ชายของน้องสาวคนเล็กชีบอกชีจะบินมานะ ดูซิว่าบินไปจีนหรือว่าจะ <laughs> บินมาฟิลิปปินส์ก่อนอันไหนอะอันไหนมาก่อน ไม่นี่ของพี่ฮินะ <sighs> โอเค ไปละ ไปละ บ๊ายบาย Love you ค่ะ IDJA ก็วันนี้รูปเฟรมออกมาแล้ว จะช่วยทำงานนะคิดถึงที่สุดว้าว ผมขออยู่ข้างคุณไปจับทั้งใจได้ไหม โหทำไมพี่ดูเชียร์ประจักษ์จัง ขอให้เจอเรื่องโชคดีในทุกวันนะ วันนี้เกิดแต่กันหนูวันนี้เรื่องราวในวันเนี้ย ไม่เป็นไร เราเป็นคนใจเย็น โอเคไปแล้วเจ้า ไว้เรามาปากันแหมเนอะคิดถึงมาก miss you บังงัด I wish you luck and เราค่อยกลับเจอกันโอ้พี่มาหาหนูได้ไหม กิจกรรมที่ฟิลิปปินส์มีอะไรที่น่าทำมาก เจอกันค่ะ <laughs> บ๊ายบาย พี่จู